สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ วันนี้จะมาทำแรนดอมกันในหัวข้อครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณช่วงนี้นะคะ เป็นคลิปแรนดอมก็ ให้เพื่อนๆใช้ เขาเรียกอะไรวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าถ้าคลิปแรนดอมนี่เราไม่แน่ใจว่าไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ของคนไหนจะจับพลังได้ แต่เราเชื่อได้ว่ามันไม่ใช่แค่คนคนเดียวแน่นอนนะคะ จะต้องมีหลายๆคน เพราะว่า ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้มันไม่มีเหตุบังเอิญแน่นอน ดังนั้นก็ขอให้คุณรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปรับบางคำพูด ที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกมีพลัง ใช้ชีวิตต่อไปได้นะคะ เรามาดูกันว่า ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวันนี้อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ขอให้เพื่อนๆส่งจิตส่งใจมาในไพ่นะคะ ขอครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง แฮงแมน ตอนนี้สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณอาจจะมีความรู้สึก วิตกกังวลกับบางเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ อาจจะมันเป็นเรื่องที่คุณเลี่ยงไม่ได้แน่นอน แฮงแมน ก็คือเป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถที่จะเลี่ยงมันได้เลย มันต้องยังไงคุณต้องอยู่ ในความรู้สึกวิตกกังวลนั้น แต่ท่านอยากจะบอกกับคุณว่าในสิ่งที่คุณเจอในสิ่งที่คุณวิตกกังวลนี้ มันไม่ได้ เป็นแง่ลบ ด้านเดียว มันมีแง่บวกอยู่ในนั้นด้วย มันทำให้คุณได้เรียนรู้ มันทำให้คุณได้เห็นมุมมองใหม่ในชีวิต แฮงแมนขึ้นก็คือคุณเห็นไหม คุณเห็นสามเหลี่ยม พีระมิดเนาะ แต่ว่าด้านเหลี่ยมจะอยู่ที่หัวของคนคนนี้ ที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณก็คือว่าในสิ่งที่คุณวิตกกังวล ในสิ่งที่คุณเครียดอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ก็จริง แต่คุณสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอามุมมองใหม่ในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะให้คุณได้เรียนรู้ เพื่อที่จะให้คุณได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น มันเป็นเรื่องดี มันเป็นบทเรียนที่ดีในชีวิต ท่านอยากจะบอกแบบนั้น Chariot ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรสำหรับคุณ ท่านอยากจะให้คุณ ฟันฝ่า และก็มุมานะ คือมีความเชื่อมั่น ในการที่คุณจะเดินหน้าต่อ ดังขุนพลออกศึก ทุกครั้งที่ ขุนพลหรือ ผู้นำในการรบเขาออกศึกทุกครั้ง สิ่งที่เขาคิดเลยก็คือชัยชนะ ในการรบในศึกสงครามไม่มีใครจะคิดว่าตัวเองพ่ายแพ้ ท่านอยากจะให้คุณรู้สึกแบบนั้น ในการที่คุณจะต่อสู้กับ ชีวิตของคุณ อุปสรรคต่างๆ ให้คุณมีความมุ่งมั่นว่าคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ ดุจขุนพลผู้ออกศึก สำหรับคน ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คุณได้ไพ่ เมเจอร์2ใบแล้ว ไพ่ใหญ่ คือพลังงานแบบเข้มข้นมากๆ เรามาดูใบต่อไปนะคะ Hermit เราเชื่อว่า คนที่เข้ามาชมคลิปเนี่ย แต่ละคนมีพลังงานของดวงจิตที่เข้มแข็งที่เข้มข้นจริงๆ เพราะว่าไพ่ Hermit ขึ้นก็คือพลังงานของคนที่ชอบเรียนรู้ ระดับครูบาอาจารย์ ระดับ คนที่มีความรู้มากๆ มีความรู้ไม่ได้ว่าความรู้ทางโลก ความรู้ทางโลกในการใช้ชีวิตนะ มันอาจจะเป็นความรู้ในการใช้ชีวิตของคุณ คุณเห็นแสงสว่างนะ คุณได้เรียนรู้ชีวิตมา คุณก็เอาความรู้ความสามารถที่คุณมีในการใช้ชีวิตที่ผ่านมาของคุณน่ะ เพื่อมันเป็นการนำร่อง ให้คุณได้ฟันฝ่าหรือให้คุณได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ หรือในสิ่งที่คุณคิด ไม่ว่าคุณจะคิดสิ่งไหนก็แล้วแต่ ท่านอยากจะให้คุณเชื่อมั่นว่า ความรู้ความสามารถของคุณที่มี มันสามารถที่จะเป็นแสงนำทางให้ตัวคุณเองได้อย่างแน่นอน คุณผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย จนมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเข้าใจโลกเข้าใจธรรมมากขึ้น ธรรมก็คือธรรมชาติในชีวิตของแต่ละคน Hermit ก็คือไพ่ครูบาอาจารย์ ท่านอยากจะมาให้แสงสว่างกับคุณอีกด้วย ให้คุณได้มีแสงสว่างในการใช้ชีวิต ในการที่จะฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆของชีวิตไปได้ด้วยดี 3ใบแล้วสำหรับ Major ก็คือถ้าไพ่ใหญ่ขึ้นน่ะมันจะมีไพ่ Major กับไพ่ Minor เนาะ ไพ่ใหญ่ขึ้นนะก็คือพลังงานคุณเต็มมากๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ท่านก็อยากให้แบบเต็มมากๆอยากจะเจาะ เข้าไปในใจของคุณเลยว่า คุณจะต้องมีความมุ่งมั่น Hanged Man คือการเรียนรู้ Hermit ก็ไพ่แห่งการเรียนรู้อันนี้ยอมรับในชีวิตยอมเขายอมห้อยหัวมาเพื่อที่เขาจะ ได้รู้ได้ตื่นรู้ จากความที่เขาตั้งใจที่จะทรมานตัวเองเนี่ย Chariot ก็คือไพ่แห่งขุนศึกขุนพลมุ่งมั่นไพ่แห่งชัยชนะมันเป็นไพ่แห่งชัยชนะ Hermit ก็คือการเรียนรู้3ใบเนี่ยเรามองว่า สำหรับเพื่อนๆกองเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณให้คุณแบบเต็มที่ เต็มที่กับสิ่งที่คุณทำ ใส่ใจ เอาความสามารถเอาความรู้ที่คุณมีที่ตัวของคุณน่ะ ปลุกมันออกมา แล้วก็นำมันไปใช้แก้ไขกับปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามา แล้วมาดูกันว่าท่านอยากจะบอกอะไรอีกไหม ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะบอกอะไรคุณอีกไหม Princess of Pentacles คุณกำลังคิดวิเคราะห์บางสิ่งบางอย่างอยู่ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มที่จะวางแผนทำ ไพ่เริ่มต้น Ace of Wands ก็คือการเริ่มต้นในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณทำงานที่คุณคิดงานที่คุณทำคุณจะได้เริ่มต้น ได้มันเหมือนว่า จุดประกายความคิด จุดประกายการเริ่มต้นในชีวิตของคุณใหม่ขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นงานใหม่ความคิดที่อยากจะทำสิ่งไหนใหม่ๆคุณจะได้เริ่มต้นไพ่หนึ่งไม้ได้เริ่มต้นแน่นอน ไม่ว่าคุณจะมีความรู้สึกวิตกกังวลอยู่หรือสิ่งใดอยู่เนี่ยคุณจะได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอน ใบนี้6ดาบ Six of Swords Six of Swords คือการเดินทาง คุณอาจจะ มีการเดินทางเกิดขึ้นนะแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะบอกว่า สำหรับ6ดาบเนี่ยท่านอยากจะให้คุณละทิ้งหันหลังให้กับความรู้สึกแย่ๆอะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มัน เป็นของเก่าแล้วที่มันไม่ทำให้คุณมีความสุขอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ท่านอยากจะให้คุณละทิ้งมันหันหลังให้กับมันเลยแล้วก็ เดินทางไปเดินหน้าสู่สิ่งที่คุณต้องการ เดินหน้าในสิ่งที่คุณคิดละทิ้งความไม่ดีต่างๆความรู้สึกท้อแท้ อะไรที่ทำให้มันให้เขาเรียกอะไรอะไรที่ทำให้คุณรู้สึก มีพลังงานลบอ่ะ นั่นท่านอยากจะให้คุณทิ้งมันแล้วก็เดินหน้าต่อไป คุณจะได้เริ่มต้นในสิ่งที่คุณทำถ้าคุณอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณจะได้เริ่มต้นแน่นอน หกไม้ Six of Wands แล้วก็ Six of Swords 6 2ใบก็เป็นการเป็นไพ่ของชัยชนะ6ไม้ก็คือไพ่ของชัยชนะ Chariot ก็คือไพ่ของชัยชนะแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ของคุณเนี่ยอยากจะเอามาบอกว่าคุณไม่ว่าจะทำอะไรคุณไม่ต้องห่วงหรอกคุณสู้ต่อนะคุณสู้ต่อเพราะว่าไพ่แห่งชัยชนะขึ้นถึง2ใบ คุณจะต้องประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเพราะตัวคุณเองเป็นคนมีความสามารถ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นณตอนนี้คุณอาจจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณแล้วคุณอาจจะรู้สึกวิตกกังวลก็เป็นไปได้ว่า คุณจะผ่านมันไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไพ่ชัยชนะเกิดขึ้นนั่นก็หมายถึงว่าคุณจะต้องได้รับชัยชนะแน่นอน แต่สิ่งที่คุณจะต้องรับชัยชนะได้เนี่ยมัน ก็จะต้องผ่านกระบวนความ มันไม่ได้ว่าคุณเริ่มต้นทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็คุณจะแบบ ประสบความสำเร็จเลยอย่างเงี้ยเพราะทุกกรณีของทุกๆคนน่ะการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างลงไปแล้วอ่ะ คุณจะต้องใส่ใจใส่รายละเอียด แล้วก็ใส่ความสามารถในตัวคุณเองไป ดูแลใส่ใจสิ่งที่คุณทำ แล้ววันหนึ่งมันจะต้องประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนมันเป็นไพ่การันตีว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จไพ่หกไม้ท่านก็เหมือนกับว่าหมายถึงว่าต้องใช้เวลา สำหรับงานที่ถ้าคุณถามถ้าคุณมีความวิตกกังวลเรื่องงานนะสำหรับงานคุณอาจจะต้อง มีลูกน้องหรือมีคนคอยช่วยเหลือ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ แต่คุณคือผู้นำแน่นอนคุณต้องเป็นผู้นำในการคิดในการตัดสินใจได้อย่างแน่นอนอาจจะต้องมีการร่วมงานกับผู้อื่น ด้วยถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรอีกคะ Queen of Swords ท่านอยากจะบอกว่าให้คุณ เป็นคนที่ตัดสินใจแน่วแน่ อย่าลังเล ต้องเป็นคนที่เด็ดขาด ต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่า อะไรอะเขาเรียกว่าตัดเลยอะ ตัด ไม่ลังเลไม่ต้องสงสัยใดๆทั้งสิ้นถ้าคุณคิดว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่มันทำให้คุณ มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ให้คุณตัดมันไปซะให้คุณตัดมันทิ้งด้วยควีนดาบก็เป็นคนที่ เป็นคนฉลาดเป็นคนที่กล้าตัดสินใจแล้วก็ ออกแนวเป็นคนดุ คนดุเพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าพลังงานของคนที่เข้ามาดูเนี่ย คุณเป็นคนที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ เป็นภาวะของผู้นำค่อนข้างสูง ควีนดาบก็เป็นคนที่คนอื่นเข้าใกล้ได้ยากเหมือนกัน การเข้าถึงของคนอื่นเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะด้วยความที่ ความเป็นผู้นำของคุณในตัว ทั้งๆที่คุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองก็อยากที่จะเป็นคนง่ายๆ แต่ด้วยความเป็นควีนดาบ พลังงานของควีนดาบ มันก็ทำให้คุณมีความรู้สึกแอบดุอยู่ในตัว แอบเป็นคนที่ดุ ให้แบบคนรอบข้างหรือลูกน้องอาจจะกลัวอะไรแบบนี้อยู่ แต่ก็ท่านก็อยากจะให้คุณ มีการกล้าคิดกล้าตัดสินใจ อย่าลังเล สิ่งไหนที่คุณอยากทำ สิ่งไหนที่คุณคิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ต่อตัวคุณเองก็ให้ตัดสิ่งนั้นไป แล้วเราก็ขอไพ่ อีกใบหนึ่งนะคะ High Princess High Princess ก็คือคนที่มีความสามารถมีเซนส์ สติปัญญา ความคิด มีเซนส์การรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคน หรือว่าสถานการณ์ใดๆที่เข้ามาคุณจะรับรู้ได้จากเซนส์จากความรู้สึกของคุณเลยว่าคนนี้มาดีคนนี้ไม่ดีอะไรแบบนี้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ท่านก็อยากจะให้คุณปรับสมดุลเกี่ยวกับอารมณ์ด้วย ในภาวะผู้นำในภาวะความคิดของคุณ ในระดับของการที่คุณจะต้อง คิด สร้าง งานสร้างฐานะสร้างอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นผู้สร้างเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกเครียดอยู่บ้างเพราะว่าตัวคุณเองจะต้องปรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทั้งมันเหมือนตัวคุณเนี่ยแบกภาระ แบกเอา ความหวังอะแบกเอาความหวังไว้อยู่ที่ตัวของคุณค่อนข้างสูงมากๆดังนั้นน่ะมันจึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะอาจจะมีอารมณ์ที่หวั่นไหวง่ายมีอารมณ์อ่อนไหวง่าย บางครั้งคุณก็ดุบางครั้งคุณก็อ่อนแอบางครั้งคุณก็เข้มแข็งอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยว่าตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะให้คุณปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์ไม่ให้มันเหวี่ยงวีนขึ้นขึ้นลงลงมากเกินไป แล้วก็ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยสรุป ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปแรนดอมในครั้งนี้นะคะ Wheel of Fortune ขอ3ใบทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็7ไม้ Seven of Wands แล้วก็ Ace of Cups ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สรุป ให้กับคนที่เข้ามาชมแรนดอมนะคะ โชคชะตาของคุณน่ะ มันมีกงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณหวังได้อย่างแน่นอน เพียงแค่ว่าคุณ สู้ ต่อสู้กับมันให้ผ่านไปได้ เพราะคุณเป็นนักสู้ Seven of Wands ก็คือไม่ว่า สถานการณ์ต่างๆมันจะผ่านเข้ามาในตัวคุณมากแค่ไหนอ่ะคุณพร้อมที่จะจับไม้อ่ะ ต่อสู้และป้องกันตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้วก็8ถ้วยตรงนี้ก็คืออะไรที่มัน ไม่ดีอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกเศร้า ให้คุณหันหลังแล้วก็มุ่งหน้าที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการต่อไป สำหรับ8ถ้วยนี้ก็คือการหันหลังให้กับความรู้สึกแย่ๆหันหลังให้กับความเครียดความทุกข์ แล้วก็ใส่ใจในความรู้สึกของตัวเองให้กำลังใจตัวเอง ว่าให้ตัวเองเนี่ยฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆไปได้ อย่าคิด ท้อแท้อย่าให้อารมณ์บางส่วน บางอย่างที่ทำให้คุณลบอ่ะ มันมา มีบทบาทในชีวิตของคุณเพราะโชคชะตาของคุณน่ะ จริงๆโชคชะตาของคนกองนี้คือโชคชะตาของนักสู้นะ Chariot อย่างที่ใบแรก Chariot แล้วก็7ไม้ก็คือ มันเป็นโชคชะตาของนักสู้คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆชะตาของคุณถูกลิขิตมาแบบนั้น แล้วทุกครั้งที่คุณสู้ชีวิตอะถึงแม้มันจะเหน็ดเหนื่อยบ้างถึงแม้มันจะเจอเรื่องราวต่างๆมากมายอะ แต่มันความสำเร็จอะมันอยู่ในมือคุณ ความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการอะ มันไม่ไกลเกินเอื้อมไม่ไกลเกินความสามารถของคุณได้อย่างแน่นอน ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เลยอยากจะมาบอกกับคุณประมาณนี้ แล้วเราก็อยากจะขอไพ่ แนะนำ เป็นไพ่ยานโลกนะคะ แนะนำกับเพื่อนๆที่เข้ามาชมแรนดอมในครั้งนี้ว่า ไพ่อยากจะแนะนำ อะไรบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรคุณผ่านไพ่ ยานโลกนี้นะคะ ขอคำแนะนำ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ คุณได้ธาตุดินสมบูรณ์ ธาตุดินสมบูรณ์นั่นหมายถึงตัวคุณเองอะมีพละกำลังอยู่ ในสายเลือดอยู่แล้วมันปลูกฝังไว้ ในตัวคุณอยู่แล้ว เลือดนักสู้คุณเห็นไหม คนนี้เขาเป็นเนี่ยเขาถูกฝังไว้ตรงนี้ก็คือความสามารถ ในการ ความอดทนการต่อสู้ความหนักแน่นทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเข้มแข็งมากสำหรับคนที่เข้ามาชม แรนดอมในครั้งนี้นะ มันคือตัวตนของคุณจริงๆว่าคุณเป็นนักสู้ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็ คู่รัก คู่รักในที่นี้เรามองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณเลยว่าการที่คุณจะฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีอ่ะตัวคุณเนี่ยน่าจะมีคนข้างกายที่เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณ ถึงแม้ บางคนโชคดีอาจจะคนที่อยู่กับข้างกายคุณเนี่ยเขาเข้าใจคุณทุกอย่าง แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ได้ขัดกัน มันก็ถือว่าเป็นคู่รัก ที่ดีเป็นคนที่คอยเกื้อหนุนกันเป็นนางฟ้าเทวดาที่คอยมาฟันฝ่า อุปสรรค ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตให้กับคุณ อีกใบหนึ่งนะคะ อีก อำนาจบารมี พลังงานของคนที่เข้ามาชมแรนดอมคุณเชื่อได้เลยว่าตัวคุณมีอำนาจมีบารมีมีความสามารถเป็นนักต่อสู้มีพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆมันไม่เกินคำพูดของเราหรอกถ้าคุณไม่สกัดตัวคุณเองซะก่อนว่าตัวคุณเองทำไม่ได้ แต่จริงๆแล้วครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะอยากจะสื่อสารเลยจริงๆว่าคุณเป็นคนที่มี พลังในตัวเองอย่างมหาศาล คุณได้ไพ่หมายเลขหนึ่งคืออำนาจและบารมี คือไพ่เนี่ยมันสวยมากอ่ะคือคุณได้ไพ่แบบ ไพ่ดีมากๆเลยนะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าตัวคุณเอง มีความสามารถในการใช้ชีวิต ที่แข็งแกร่งมากแค่ไหนให้คุณรับรู้ได้เลยว่าพลังงานไพ่แต่ละใบของคุณนี่มันหนักแน่นมากๆคุณต้องผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีอยู่แล้ว ถึงแม้บางคนจะรู้สึกว่าฉันยังผ่านไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณจะต้องผ่านไปได้แน่นอนเราเชื่ออย่างนั้นเพราะพลังงานออกมาแต่ละใบคือดีมากๆอ่ะ คือดีมากๆอ่ะคุณมั่นใจในตัวเองได้เลยว่าตัวคุณเองนี่แข็งแกร่งมากพอมีอำนาจมีบารมีมากพอที่จะ ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่อง มันอยู่ในสายเลือดของคุณมันอยู่ในจิตวิญญาณภายในของคุณ มันอยู่ในความเป็นตัวตนของคุณที่สุดอ่ะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกเศร้า ถึงแม้คุณจะรู้สึกอ่อนแอ คุณก็รู้สึกได้ไม่นานหรอก ตัวคุณเองนั่นแหละจะรู้สึกผลักดันจากความรู้สึกภายในของคุณให้ฮึดสู้ขึ้นมา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ของคุณก็พยายามที่จะหนุนให้คุณมีความเข้มแข็งมากขึ้น เพราะท่านรู้ว่าคุณแข็งแกร่ง ท่านรู้ว่าคุณมีอำนาจมีความสามารถมากพอในการใช้ชีวิต ท่านก็อยากจะสื่อสาร อยากจะบอกให้คุณเข้าใจว่าตัวคุณเองมีอำนาจมากๆ มีความสามารถมากๆ ขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรค ที่มันเรามองว่าสำหรับคนกองที่นี้คุณผ่านไปได้แน่นอน ก็สำหรับข้อความจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ในวันนี้ก็เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่เข้มแข็งเข้มขังมากๆ เราก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะคิดสิ่งไหนจะทำสิ่งไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ความสามารถหรือพละพลังอะไรกำลังแรงกายแรงใจของคุณมันมีมหาศาลอยู่แล้ว คุณต้องเชื่อในตัวของคุณเอง และคุณก็คว้าความสำเร็จมาไว้ในตัวคุณให้ได้นะคะ ไม่ว่ามันจะลำบากขนาดไหน เราเชื่อได้ว่าคนที่เข้ามาชมแรนดอมในครั้งนี้ คุณต้องประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ก็ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ